ทำท่าจะเก็บหน่อย
สะกิด เออ เบิดเบิกทาง เบิกทาง
มีคนมาเก็บอยู่มั้งเหรอ
โอ
เก็บ้เห็ดอะไรกันอยู่คะ
ไปย่าง
เห็ดโคนเมืองกาญครับ ดังที่สุดในเมืองกาญเนี่ยเขาว่าเนี่ย
เราอยู่ในเขาอะไรคะ ลม
ตอนนี้อะไร
ลมลมขนาดนั้นเลย
ทางไปน้ำตก อะไรเอ่ย
ทางไปน้ำตกผาสวรรค์
ผัก
อ๋อ
สวรรค์หรือนรกไม่รู้
ไว้เก็บเห็ดกลางทางก่อน
แต่ว่าสวรรค์จริงๆถ้าไปถึงเพราะน้ำตกสวยมาก เรียกถุงพลาสติกมาได้เลย
นู่นบุคคลตาดีแห่งปี ผู้เห็นผู้พบเจอเห็ด
เล่ โอ้โห ซูมไป
หายอีกแล้วหายอีกหาย
เออ เออ
หายหน่อยดิหายเลย
อะไร
หายหน่อยดิ
ยุง